มีแฮงฟาร์มสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวงัวทุกคนนะครับ วันนี้จะมาให้ดู อ่างัวแม่แดงนะครับค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ สูงร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้นนะครับ ตอนนี้เพิ่งผสมไปนะครับ ผสมไป อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นแม่สาว หู้นะครับ เชื่องนะครับ ดู สามารถใหญ่ได้อีกหลายครับงัวตัวเนี้ยมันเป็นงัวหน่อยงัวใหม่ใหญ่นะครับ หูค่อนข้างยาวนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ใหญ่ที่สุดในฟาร์มมีแฮงฟาร์มของเขานะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย <coughs> หางยาวนะครับ หางหลังเหมือนบามันเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับด้านหลังนะครับ ดู ดูหางนะครับ หางบอกใหญ่นะครับ แดงครับแดง ออกแดงแดงเหลืองเหลืองๆน้อยนะครับ นะครับ กินหลาย หมูเศร้านี่ก็กินกล้วยนะครับ กินกล้วยกับอาหารเสริมนะครับ นิสัยดีนะครับ ตัวใหญ่นะครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับ สังเกตหูนะครับ หูยาวมากนะครับกระดิกดูหูดูดิ คือแม่นินจาแดงนะครับ อันนี้เป็นแม่นินจาแดงนะครับ แม่นินจาแดงอันนี้ผสม ของวีโก้กับวีโก้ ผสมไปแล้วหมอโตเอามาผสมให้นะครับ ถ้าเกิดติดผ่านสองสามรอบไปนี่ถึงจะแอนเตอร์ซาวรอบเดือนที่สามนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สอบถามได้ติดต่อมาที่มีแฮงฟาร์ม นาสีนวล ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ มีแฮงฟาร์มนะครับ เป็นงัวเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ดูพาย ลำขานะครับ นมหมอมีตำหนิครับ หัวตัวนี้สวยนะครับ ดูนมนะครับ ดูใบหูนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ลาดหลังไปแล้วครับพร้อมฉีด วัคซีน lumpy skin ครับมือเช้าลาดหลังให้อย่างดีเลย ไม่ต้องกลัวว่าสิมี ปัญหา lumpy skin ที่ฟาร์มเรานะครับ ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้ที่มีแฮงฟาร์มนาสีนวลสวัสดีครับ